ใหม่ Pepsi Electric Zero Sugar กลิ่น citrus เปิด moment ซ่า รีบล่าก่อนหยดสุดท้าย
ฝึกหัดร้องเพลงเล่น
Boots Year End Sale Mix and Match หนึ่งแถมหนึ่งคละได้
เท่านั้นครับ
จะวิตามินหรือสกินแคร์ก็หนึ่งแถมหนึ่งคละได้คละได้กว่า
เพื่อเด็กเป็นวิทยาทาน
หนึ่งพันห้าร้อยรายการ
และความบันเทิง
ลดครั้งใหญ่ส่งท้ายปีที่ Boots ทุกสาขาหรือ
ฝึกหัดร้องเล่นเล่น
Boots ออนไลน์ถึงแปดมกราคมนี้
เพียงอย่างเดียว เท่านั้น จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บ ไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมาแย่งแฟน พรุ่งนี้ขันมากเศรษฐีผู้ดีเนื้อแน่น จะหอบเงินแสนมาซื้อเจ้ากลอย จะหลับตาลงไปได้อย่างไร เหมือนคนไข้หนักเพราะสิ่งที่รักจะจากร่างกละลอน <laughs> ชอกช้ำหัวอกเป็นแผลเพราะแพ้ยับย่อยเจ้ากลอยบ้านนาน้องข้าพี่ลง <laughs> น้ำนองจึงสองตะลิง เหมือนใจผู้หญิงไหลใจไหลมาไหลไปไหลขึ้นไหลลง คนรวยเหมือนเทวดาคนจนคนป่าคนดงจะรักจะลงเขาคง ไม่ได้ <laughs> อยากเกิดมาจนโทคนอย่างเรา รักเขาจนเซอ และเกิดมาเจอแต่ความช้ำใจฝึกหัดร้องนะครับผม <coughs> พรุ่งนี้รักจากห่างเหินรักจางนี่วะเพราะเงินก้อนใหญ่ หมดกำลังใจเพราะพ่ายเศรษฐี ฝึกหัดร้องเล่นนะฮะให้เด็กๆฟังเฉยๆฮะผมนะเพราะเพลงนี้ผมก็ไม่เคยร้องนะ ให้เด็กๆเป็นสิ่ง ที่ดีนะครับมอบให้กับ พ่อแม่พี่น้องฟังเล่นๆนะครับผม มอบให้กับทุกหลังคาเรือนทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะ น้ำนองจึงสองตะลิ่ง เหมือนใจผู้หญิงไหลใจไหลมาไหลไปไหลขึ้นไหลลง คนรวยเหมือนเทวดาคนจนคนป่าคนดงจะรักจะลงเขาคงไม่ได้ อยากเกิดมาจนโทษคนอย่างเรา รักเขาจนเซ่อเลยกลับมาเจอแต่ความช้ำใจ พรุ่งนี้รักจางห่างเหินเพราะเงินก้อนใหญ่หมดกำลังใจเพราะพ่ายเศรษฐี ฝึกหัดร้องเล่นๆเพื่อความบันเทิง เท่านั้น